C'est bon?
Oui. อ้ายสิบอกว่า 2 มื้อที่แล้วเนี่ย อ้ายเฮ็ดแหนมเป็นเทื่อแรก แล้วอ้ายซิมแล้วมันแซ่บ มื้อนี้อ้ายสิทอดไปปิคนิค วันนี้จะพาทุกคนไปปิคนิคอยู่ทะเลเด้อ เพราะว่าน้ำลงบ่าย 3 เนาะ เราก็จะไปกินข้าวที่โน่นก่อน นี่ยายข่อยเฮ็ดแซ่บเสยครั้งแรกนะคะ บ่ได้ใส่ข้าวเหนียว แต่มันเป็น เพราะว่าบ่มีมาค่ะ ทอดสองเนาะ เปิด โอ้โห เนื้อ พอดีเป็น แหนม KPP ยาย น้ำมันมะกอกอันนี้น้องพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้ะ เฮ็ดเองนะ แหนมเนื้อเสร็จแล้วค่ะ ทอดบ่สุกหลายจ้ะ อันนี้คือถ้าสมมติว่าผ้ามันบ่เปียก ข้าวมันก็บ่เหยื่อย มันก็จะสวยอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแต่งตัวแล้วเราก็ไปกินข้าวที่ทะเลกันเลย อยู่บ้านบ่กินข้าวเหนียว พยศลึข่อยนี่ มาอยู่นี่กินข้าวเหนียว แต่ว่าเบียร์เด้อ สิเว้าเรื่องเบียร์ให้ฟัง <laughs> อยู่บ้านนะ อยู่บ้านกินเบียร์เยอรมันเด้ โฮกาดงฮากาเด็ดละว่ากระป๋องหนึ่ง 99 บาทอยู่เซเว่น มาอยู่ฝรั่งเศสมันหาเบียร์ช้างกินงึดคนอีหลีปะ แต่งตัว แต่งตัวน่ะ ฝรั่งน่ะ เขาเจ้ามักแดด แต่คนไทยเบิ่ง พี่น้องเบิ่งอ้ายแต่ง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ไอสิพาพี่น้องไปปิคนิคนะคะ พาพี่น้องไปปิคนิคอยู่ทะเลเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปหาหอยแครงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่ายโมงแล้วเนาะ น้ำลงประมาณบ่าย 3 กว่าๆ นะคะ ก็เลยเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่เพื่อที่จะไปปิคนิค แล้วก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นท่าอยู่ในชายหาดนะคะ สิบ่ให้ลงน้ำ แต่ก็ห้ามไม่ได้ถ้าเพิ่นสิลงนะคะเนาะ กับพี่น้องก็ท่าเบิ่งนะคะ ว่าจั่งใด มันเป็นวันหยุด พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปเพ้นรถนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันสิพาเธอไปทะเลก็แล้วกัน ก็เลยมีโอกาสไปทะเลนะคะ ในรอบ 2-3 อาทิตย์นะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้ไอก็เตรียมเป็น มานี่ค่ะคุณป๊า ก็จะมีเป็นแจ่ว แหนม โปเตโต้ แซลมอน ซาร์ดีน <laughs> สติ๊กไรซ์ ไปค่ะทุกคน โอ้โห
Yeah, hang on. Potatoes and sardine?
เออ
This is for the lunch?
Yes.
I thought you had the beef.
ทุกคน พ่อใหญ่เพิ่นถามว่า ไอทอดแหนมไป เพิ่นถามว่า เธอเอาอะไรใส่ในแหนม เพิ่นว่าเพิ่นอยากลองนะ ไอเราบอกว่ากินกับข้าวเหนียวเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิกินหรือบ่ บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ คนหลายแฮง รถก็หลายแฮง เพราะมันเป็นลองวีคเอนด์เนาะป๊าเนาะ คนหลายขนาดนะคะ เพราะว่าคนอยู่นี่นะ เขาเจ้าสิมักมาปิคนิคที่ทะเล อันนี้ก็เป็นแคมเปอร์ คาราวานก็มีนะป๊า นี่นะคะ บรรยากาศดีแฮง
Difficult there. So now you can see KPP preparing the food, Thai style. Protection, we have to buy a big umbrella.
No problem.
This was only something made 5 minutes before leaving.
Go Sweden soon. Come here. This is all food. วันนี้ Ça va comme ça?
Yeah, ça va.
โอเค อันนี้ก็จะเป็น beef.
Ah, this is your famous beef.
อันนี้เป็นแจ่ว มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะคะ Start fighting little bit.
No, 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 I don't fight. I don't want to fight. Especially for eating.
โอ้แมงวันมาแล้ว Cheers.
Yes. C'est bon?
Oui. อร่อยไหม Not bad เนาะ อืม อร่อย
How did you make that?
เนาะ
Not yet.
อร่อยนะแหนม KPP.
So this is Isan?
อืม
Qu'est-ce que tu veux?
Take care.
Non, non, c'est bon.
พ่อใหญ่ต้องใช้มือข้ามครั้งหนึ่งจ้ะ อร่อย Not so many people.
No, I am surprised. Very much surprised. They are all at the big beach, probably.
อ๋อ
Yeah, this one is not so much known. Remember, it's the first time, first year that we come to that place because Benoit took us. Otherwise,
We never know. พ่อใหญ่บอกว่าเรื่องแรกผู้อายบ่รู้ดอกว่าตรงนี้มีชายหาดคุณหมอ เบอร์นัวเพิ่นพามา
I'm not suffering at all, but I have to hold
Put the salt. พ่อใหญ่บอกว่านั่งแบบนี้ได้อยู่ต้องใส่มือข้ามฝรั่งเนาะ
You have to share this because
You want sardine?
if I take no, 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 no sardine, no. It's enough.
ลมสีแห้งเนี่ยเด้อจ้ะ You want chili?
No, no, no. If you want to make better,
แซ่บ
After that I will be finished.
เดี๋ยวรอบหน้า We bought from ฮะ เพิ่นอยากกินแหนม อร่อยไหมคะ
Yeah. This is better than towel. Remove the one.
I don't want to make the life so complicated.
Good. Eat, eat, because for me, I have already enough. No, no.
Last
No, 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 no.
Please.
No. No, I don't want the taste. I have already the taste of this.
แบบฝรั่ง
ฝรั่ง they are not like you.
ป้อนเอา เวลาเขา
But you put a lot of garlic in that, no?
Yes.
Oh, pop, pop, pop. I can feel, huh?
ตอนที่เฮาแบบว่ามาอยู่กับเพิ่นแรกๆ เพิ่นดูแลเฮา บัดตอนที่เพิ่นเฒ่าเฮาก็ดูแลเพิ่นเนาะ ชีวิตคนเฮาอย่าสิคิดหลาย คืออ้ายบอกนะ พ่อใหญ่นะ ฮอร์โมนของเพิ่นเปลี่ยน แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ดอก ก็คือแบบว่าพ่อแม่เฮาเฒ่าขึ้น เวลาเฮาเว้าหยังบัดนี้เพิ่นก็สิเสียใจ แบบนี้หั้นนะ ทั้งๆ ที่บางเทื่อเฮานะเคยเว้ากับคำนี้กับพ่อแม่ แต่ว่าเวลาที่เพิ่นเฒ่ามามันก็สิกระทบจิตใจ แม่อ้ายเคยเป็น เพิ่นเว้าหั้นนะ แต่ก่อนก็บ่เป็น แต่ว่าพออายุหลายขึ้นผัดเป็น แม่อ้ายเว้าหั้นนะ พ่อใหญ่ก็คือกัน สิ่งที่อ้ายเคยเว้า แต่ก่อนนั้นบ่เป็นหยัง แต่พอเพิ่นอายุหลายแล้วมันเป็น นั่นแหละจ้ะ เพิ่นน่ะบอกว่าอ้ายนะมักเว้าให้เพิ่นจั่งนั้นจั่งนี้ เพิ่นก็เก็บมาคิดเนาะ นี่อ้ายเว้าเนี่ยบ่ได้ขายเพิ่นได้ แต่อ้ายแค่สิเว้าว่า มื้อหนึ่งที่เฮาเฒ่าไปนะ เฮาบ่ฮู้ตัวเฮาดอกว่าเฮาเปลี่ยน แต่ว่าโตเฮานี่ คนที่อยู่รอบข้างนี่เพิ่นสิฮู้ Last one. Say sir.
Give me the towel.
เพิ่นน่ะเปลี่ยนไป เพิ่นอิ่มแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวอ้ายสิกิน นั่นแหละค่ะ อ้ายเว้าให้ฟังนะคะเนาะ คืออหย่างที่แบบว่าเฮ็ดให้อหย่างกระทบจิตใจเพิ่น บัดนี้เฮาก็อย่าสู่เฮ็ด คือแบบว่าบางเทื่ออ้ายเว้าคำหนึ่งมาเนาะ อ้ายบอกเปลี่ยนรถคันใหม่เนาะ อ้ายก็บอกกับเพิ่นว่าปีหน้านะให้เพิ่นน่ะไปเปลี่ยนเป็นรถออโต้ เดี๋ยวอ้ายสิขับเอง เดี๋ยวอ้ายสิไปเฮ็ดใบขับขี่อินเตอร์มา แล้วอ้ายสิขับเอง เพิ่นก็บอกว่าทำนองแบบว่าเพิ่นน่ะก็ยังมีประสิทธิภาพในการขับรถได้ แต่ความเป็นจริงเนี่ยอ้ายนะอยากแบ่งเบาแบบนี้นะ แต่เพิ่นก็คิดว่าเฮาน่ะดูถูกเพิ่นประมาณนี้ บอกว่าให้เพิ่นน่ะไปขับ สืบไปเปลี่ยนเป็นรถออโต้ เดี๋ยวอ้ายสิขับเองหั้นแหละ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เพิ่นก็บอกว่าอ้ายน่ะ เรื่องแค่ส่ำนี้ก็ให้เป็นปัญหา แต่ความเป็นจริงน่ะ คืออ้ายอยาก คือหยังนะ อยากซอยประมาณนี้นะ นะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวอ้ายขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวอีกจักหน่อยน้ำลง อ้ายก็สิพาพี่น้องไปหาหอยนะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ อ้ายกับมิสเตอร์จอห์น มิสเตอร์บุญธรรมก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Bye bye ขอบคุณค่ะ I am trying the French cheese, Saint-Nectaire, with sticky rice. It's unusual. Okay.
What is this? Nothing.
No.
Not, c'est pas bon? C'est bon?
No, it removes completely the rice, remove completely the taste of the cheese. The cheese tastes nothing.
Come this way little.
Je viens.
No, you
You don't.
You have to come this way little.
I'm okay. I'm protected.
Sure?
Yes, I don't feel anything.
บ๊ายบาย.